ครับทีนี้ก็โค้งสุดท้ายเนาะฝันงวดนี้ฝันเห็นพระราชินี
อืม
พระแม่พันปีเคยฝันเห็นในหลวงร.9เนาะ ฝันเห็นท่านอ่ะ แล้วผมตีเป็นเลข3ตัวแล้วออก3ตัวตรงเลย
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะวันนี้นะคะเราจะมาติดตามนะความฝันของช่างจรวดนะคะที่ปู่องค์ดำนะคะได้ข่าวว่าช่างจรวดเนาะฝันดีนะคะงวดนี้งวดวันที่1พฤศจิกายน2567นะคะไปเดี๋ยวจะพาไปตามความฝันเลยนะคะ
ว่าคุยอะไรได้ฮะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
ครับ เจอกันอีกเช่นเคย
ครับ
ค่ะ
ทุกงวด
จากเลขลอยลมวัน
ค่ะ
เล็ก
นี้ไม่ทัน
เลยลงไม่ทันมันต้องทำพิธีกับวันพระด้วย
อื
เลือกวันที่ดีเพราะว่า
ม
เพิ่งทำใหม่ขี้เกียจ งวดที่แล้วปล่อย61ออก62เฉียดนิดเดียว
ค่ะ
อ๋อ
ถือว่าได้ลุ้น ก็ดีใจกับทุกสำนักที่หวยเข้า
00
ครับแล้วก็ให้กำลังใจทุกสำนักที่ยังไม่เข้า
ครับ
ให้กำลังใจกันทุกสำนักแหละ
ค่ะ
เลขมีเข้ามีหลุดมีหมุดมีออก <laughs> มีมุดมีออก
ครับ
ครับทีนี้ก็โค้งสุดท้ายเนาะนี่30
ก็มาตามด้วยความฝันเนาะ
พอยอความฝันก็คือได้ถ้าความฝันทันอยู่ ก็คือว่าฝันดี ฝันงวดนี้ฝันเห็นพระราชินี
อืม
พระแม่พันปี
ค่ะ
คือ เมื่อหลายปีก่อนเคยฝันเห็นในหลวงร.9เนาะ ฝันเห็นท่านอ่ะ แล้วผมตีเป็นเลข3ตัวแล้วออก3ตัวตรงเลย ตอนนั้นจำได้ว่าออก597
สามตัวตรงเลย
ครับผมเกิดเดือน5แล้ววันที่7เลยเอาในหลวงร.9ท่านอ่ะที่เราเทิดทูนไว้สงกลาง597ออก3ตัวตรงๆเลย
อืม
ตอนนั้นนานแล้วหลายปีแต่รอบนี้มาแปลกคือมันฝันเห็นพระราชินี คือไปผูกแขนให้ท่านอ่ะ ตรงสองข้าง แล้วก็ยืนยกมือพนมที่หัว แกก็เอามือมาลูบผมพระพันปีนะ
ครับ
ก็เลยว่าทั้งงวดนี้ ถ้าผมชอบอ่ะ ว่าที่ฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัวนั้นผมเอาเลข9เนาะ แต่พระแม่พันปีผมลดแต้มหนึ่งว่า วันเกิดของท่านนะที่เกิดเดือน8นะ วันที่ 12อะไรเนี่ย
โอ้ ไม่ใช่วันแม่เนาะ 12
วันแม่ครับ
อืม
ถ้าเลขชอบ3ตัวชอบ812
812
ตรงกับเลขอาจารย์เดียดเมื่อคืน คือ812
812 912
ครับ 912และถ้า2ตัวถ้าผมชอบ
เลขสูง
ในความฝันคือฝันเห็นพระราชินีพระแม่พันปี มันเป็นปี67ผมก็เลยชอบถ้าชอบ3ตัวก็812กับ67ครับ แต่นี้ก็ มันเป็นชุดที่หนึ่งที่ผมฝันเนาะ แต่ถ้าฝันเมื่อคืนสดๆร้อนๆก็คือฝัน อันนี้ชุดที่หนึ่งถ้าชุดที่สองก็คือฝันว่าขับรถตัวเองอ่ะทะเบียนเก่าอ่ะ ทะเบียนบนบอใบไม้885ผมขับรถไป วนหนึ่งรอบ จอด แล้วไฟก็ไหม้รถไหม้แดงทั้งคันเลย ครับ คือมันไม่เคยฝันว่ารถไฟไหม้รถทะเบียน ถ้าใครเคยเห็นรถผมรถสีแดงอ่ะ ไม่ใช่คันฟอร์ดนะ จะเป็นทะเบียน885ขับมาจอดไว้ผมขับวนรถแล้วผมมาจอดพักไว้ อยู่ๆแล้วก็ไฟลุกท่วม เต็มรถเลย ครับผมก็วิ่งเอาน้ำสาด อีกรอบหนึ่งก็ไม่ดับก็ยังไหม้อยู่งั้นครับ แต่ถ้าผมตีเป็นความฝันถ้าเป็นเลข ก็ชอบ885แต่ว่าผมขี่มารอบหนึ่งแล้วไฟไหม้แล้วผมก็เอาน้ำดับอีกรอบหนึ่ง มันก็เลยเอะใจว่างวดนี้หวยจะมาเบิ้ลหรือเปล่าไม่รู้ อาจจะมา11อันนี้เป็น ถ้าชอบก็ชอบ885กับ11อันนี้ชุดที่สอง ก็มีแค่สองชุด แต่ถ้าเม็ดเดียว3ตัวบนก็ชอบ812ถ้าเม็ดเดียว2ตัวชอบ11นี่ชอบเป็นการส่วนตัวเนาะ
11เป็นเลขเบิ้ล
เป็นเลขเบิ้ลเพราะว่างวดที่แล้วมา00งวดนี้ก็น่าจะมาอันนี้เป็นความเชื่อว่าเป็นความฝันน่าจะมา11กดติดเบิ้ล ครับก็ถือว่าเป็นแนวทางให้ FC ทุกท่านเอาไปเสี่ยงโชค
หมดแล้วมา0 0 1 1ก็ไม่น่าเกลียดนะ
ไม่น่าเกลียดครับ แล้วก็คือ เลขก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาแต่งวดนี้ถ้าท่านที่ยังไม่มีเลขในใจหรือว่า เลขยังไม่โดนใจ ก็ให้ไปเป็นแนวทาง
ครับลองดูครับโชว์เลยครับเขียน
เดี๋ยวดูตัวเลขนะคะที่เป็นความฝัน
คือเลขนี้มีที่มา
ช่างจรวดเนาะ
นี่ครับ อันนี้ฝันเห็นพระแม่พันปี
ค่ะ
พระพันปี ครับก็เลยไปผูกแขนให้ท่านนะ เป็นวงกลมแต่ว่าท่านเนี่ยผมชอบ812ครับแต่เป็นปี67ผมฝันในปี67เลยใส่ชอบ67อีกตัวหนึ่ง ครับ แล้วก็885ก็คือเลขทะเบียนรถที่ฝันว่าไฟไหม้ แต่ขับรถวนรอบหนึ่งแล้วไฟไหม้ แล้วก็วิ่งรถน้ำอีกรอบหนึ่งก็ยังไม่ดับไฟยังไหม้รถอยู่ เป็นทะเบียน8ทะเบียนนี้ทะเบียนบอใบไม้885แล้วก็11แต่ผมที่ผมชอบอ่ะ ครับ อันถ้า FC ชอบอาจจะชอบชุดหนึ่งหรือชอบชุดสองผมก็ไม่รู้กันแต่ว่าชอบ ถ้า3ตัวเม็ดเดียวอ่ะ ผมชอบ812ฝันเห็น เคยฝันเห็นท่านรอบหนึ่งอ่ะ ที่ออกที่597อ่ะ ฝันเห็นรัชกาลที่9แล้วผมก็ ท่านอยู่ในหัวเราเนาะเราก็ชอบใส่เป็นเลข9ครับ ก็ถือว่าเป็น ตามหากรุณาธิคุณที่ฝันเห็นท่าน ไปรับเสด็จท่านตอนนั้นแล้วก็ฝันเห็นพระราชินีด้วย รอบนี้12ผมชอบถ้า3ตัว แต่ถ้า2ตัว กลัวมามันงวดที่แล้ว11
11ใช่ไหม
งวดนี้มีเบิ้ล
หรือ 00
ครับ
11ยังไงนะ11มาจากไหนนะ
11ก็คือรถก่อนที่จะไฟไหม้ผมขับวนรอบหนึ่งพอจอดปุ๊บไฟไหม้แล้วผมก็วิ่งเอาน้ำมาดับอีกรอบหนึ่งไฟก็ไม่ดับ ก็เท่ากับ11นี่แหละครับ คือมันขับวนมารอบหนึ่งแล้วไฟจอดแล้วไฟไหม้เลยผมก็เลยเอ้ยมัน แต่ไม่รู้ว่า FC จะตียังไงเนาะแต่ไฟไหม้รถ แต่มันเหมือนติดว่าผมวิ่งมาขับวงกลมรอบหนึ่ง แล้วก็น้ำมันดับอีกรอบหนึ่ง คือตอนหนึ่งรอบหนึ่งรอบสองครั้ง ก็เลยเป็น11แต่ถ้า FC ท่านไหนชอบเลขนี้ก็ ชุดหนึ่งก็ได้หรือว่า FC ชอบเลขชุดสองก็ เลขนี้หรือว่าท่านงบน้อย ประหยัดเงินเนาะ
วงกลมให้หน่อยถ้าพูดงบน้อย
วงกลมนี่ครับเนี่ย
เอาวงกลมให้ชัด
ครับ อาจจะเป็นเลขท้าย3ตัวเนาะ
มีสิทธิ์ครับ
หมุนสองครั้งมีสิทธิ์
หกตัวรางวัลที่หนึ่งแล้วมันไม่มีแต่รางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสองตัวเนาะ
ครับ
มันมีรางวัลที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า
นี่ครับถ้าท่านงบน้อยก็ตัวนี้
นี่ก็สามตัวหน้าเลยเนาะ
นี่งบน้อยได้เยอะ
นะครับประมาณนี้นะครับแคปกดแคปเลย
ครับ ครับหรือท่านที่อยากเนี่ย
วงกลมให้นะครับ
ลอตเตอรี่
งบน้อยนะคะเน้นๆให้นะ 812
เน้นวงกลมเน้นที่วงกลม
ก็งบน้อยเนาะ
แล้วก็ 11นะคะ
ครับงบน้อยก็ประมาณนี้
ส่วนใครจะชอบตัวไหนก็ลองไปตัดกันดูเนาะ
67นี้ก็ระวังเป็น97ด้วยเนาะ
97ด้วยครับ
เผื่อกลับหัว
เปิดกับหัว FC ท่านใดที่ชอบเลขนี้ก็ได้
ค่ะ
ครับไว้แคปเอาไว้
เดี๋ยวก็แคปไว้เนาะ
ครับแคปไว้ดูว่าถูกใจถูกใจเลขนี้ก็ลองซื้อตามดูถ้าท่านไม่ชอบก็ รอเลื่อนผ่านงวดหน้าเป็นเลขลอยลม จะทำพิธีอย่างจริงๆจังๆเลยทีนี้
คอมเมนต์รอ
เดี๋ยวก็แค
ครับ
ไว้เลยเนาะ
ปไว้
คอมเมนต์รองวดหน้า
งวดหน้าเจอแน่นอนเลขลอยลม
งวดหน้าจะทำพิธีเลขลอยลม
แคปไว้แล้วก็ไปซื้อไว้เนาะ
ครับ
กลัวงวดนี้ไม่ทันเนาะ
นะคะใครอยากจะได้นะคะก็คอมเมนต์รอเนาะ
วันนี้ไม่ทันเพราะจอใกล้จะออกแล้ว
ครับ
ครับ
เอาเลขฝันไปก่อน
งวดนี้ไม่ทันนะคะได้แต่เลขความฝันเนาะ
เลขลอยลมเป็นไงบ้าง งวดหน้าเนี่ยเตรียมดิน
เตรียมไว้หมดแล้วเตรียมดินจะเป็นน้ำมนต์กับดินในที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มาทำพิธี ว่าจะเพิ่มความขลังขึ้น
เอาดินที่ ครับ
ครับก็ถือว่า FC พิมพ์ไว้งวดหน้างวด
รอเนาะ
รองวดหน้างวดนี้ก็เอาเลขความฝันไปก่อน แต่ความฝันแค่งวดนี้ที่ผมชอบที่สุดอ่ะ812แหละ
812 ชอบสุด
เป็นสอง
812ชอบเป็นชอบมากๆด้วย
โชคมากๆเลย
ครับเป็นเลขที่แบบฝันพระองค์ท่านแล้วเหมือนท่านเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่เราฝันเห็นพระองค์ท่านเนาะ
ร้อยวันพันปีไม่เคยฝันแบบนี้
ไม่เคยฝันแบบนี้ ออกพรรษา
ครับคาดว่าน่าจะ
ครับ
เข้าอยู่
เข้าว่าเข้าอยู่เพราะว่า กลางเดือนนี้ก็จะย้ายปู่องค์ดำ ไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วจะเป็นองค์ดำองค์ใหญ่มา วางตรงกลาง สำเร็จแล้วอยู่ในโทรศัพท์นี่แหละ
กลัวไม่ทัน
ใครที่อยากจะได้เลขลอยลมนะงวดหน้าเนาะวันที่
ใครเห็นเลขลอยลมงวดที่แล้ว
เฉียดแต้มเดียว
16
เลยเฉียดแต้มเดียวนะครับ
พฤศจิกายนนะคะ
งวดที่แล้วนี่ก็แต้มเดียวจริงๆนะ
ก็คอมเมนต์รอเข้ามากันเยอะๆค่ะ
ก็ ลอง
งวดนี้ทันแต่เลขความฝันนะคะว่ามันโค้ง
รอนะ
นี่เอาความฝันไว้ก่อนครับ
สุดท้ายแล้วเนาะ ทำพิธีไม่ทันนะคะเนาะ
อาจารย์จรวดครับ
เดี๋ยวรอ งวดหน้ากันเนาะ
อาจารย์เห็น
พิมพ์กันรอกันเยอะๆนะคะ
พระราชินี
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ